สท.และทสท.คอร์ปอเรชั่นถึงโครงการให้บริ
ในปีที่ผ่านมานะคะสำหรับในงาน e-Job Expo นี่ก็มีหลาย ๆ คนที่ได้งานที่ตัวเองชอบ ไปหลายคนเนี่ยนะคะ ปีนี้งาน e-Job Expo ก็กำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ ในช่วงวันที่ 20-21 มิถุนายนนี้นะคะ คงจะต้องมาให้คุยกันถึงงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้ว่าจะคงคอนเซปต์ e-Job Expo ไว้อย่างไรบ้าง แล้วก็จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่าคะคุณทวีศักดิ์คะ
ครับลักษณะ e-job ก็ยังคง e อยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มศักยภาพ
ค่ะ ค่ะ
ให้เร็วขึ้น เครื่องคอมพิวเตอร์ก็ processor ก็เร็วขึ้น
ค่ะ
นะแล้วก็จำนวนเครื่องที่ใช้ก็ คราวนี้ใช้ถึง 120 เครื่อง
อื ม
จากครั้งแรกๆเรามีอยู่ประมาณ 20-30 เครื่อง
ค่ะ
นะซึ่งแล้วก็ตัวสแกนเนอร์อะไรที่เรามองเหมือนกับเป็นคอขวดเป็นเสียเวลาตรงนั้นก็
ค่ะ
เพิ่มเครื่องแล้วก็เพิ่มกำลังคน
ค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างก็เพียงแค่เพื่อให้คนได้มีโอกาส ได้มีงานทำจริงๆแล้วก็ในบริษัทที่มาร่วมจัดมาร่วมรับสมัครด้วยกันเนี่ยก็จะได้มีโอกาสได้คัดบุคลากรที่เหมาะกับงานที่บริษัทต้องการ
อืม อืม ค่ะ
ก็จะมีไฮไลท์ ที่ผิดกับ ครั้งก่อนๆมา
ค่ะ
นอกจากที่ครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยเราเริ่มมี scoreboard ขึ้นมาที่เหมือนดูว่ามีตำแหน่งอะไรนะตอนนี้บริษัทไหนที่คนสนใจสมัครมากแล้ว
ค่ะ
จะขึ้นออนไลน์มาตลอดว่าตอนนี้กี่คนตอนนี้เป็นเท่าไหร่
อืม
นอกจากตรงนั้นแล้วเนี่ยก็จะมี ไฮไลท์อีกอันหนึ่งเป็นเหมือนกับเป็น presentation corner
ค่ะ
เหมือนกับคล้ายๆตู้คาราโอเกะให้เราเข้าไปแล้วก็มา present พูดถึงตัวเราว่าผมเมื่อก่อนนี้เคยทำอะไรมาตอนนี้อะไร เหมาะที่จะทำงานยังไง
อืม
ประสบการณ์ต่างๆเล่าให้เกี่ยวกับตัวเองให้มากที่สุดแต่ให้เวลาแค่นาทีครึ่ง
ค่ะ
ประมาณนาทีเศษๆ
ค่ะ
ดังนั้นจะพยายามเตรียมสคริปต์ให้พูดแล้วก็ พยายามให้ present เพราะว่าไอ้ตรงนี้ข้อมูลเขาจะเก็บเข้าไป
อืม
เข้าเหมือนกับวิดีโอคาราโอเกะอันนึงอ่ะ
ค่ะ
โดยที่บริษัทที่ ไป มาร่วมจัดงานคนที่เขาสมัครเข้าไปเนี่ยก็จะได้ซีดีตัวนี้กลับไปเสนอให้ผู้บริหารดูว่าเฮ้ยคนนี้เป็นยังไงเผื่อถ้าจะตัดสินใจรับจริงๆหรือคือเขาก็จะคัดเหมือนกันคัดว่า
อืม
คนที่บุคลิกดีอย่างนี้แล้วนะเขาอยากจะให้ผู้บริหารดูเขาก็ถึงจะเอาบัตรให้เข้าไปต่อคิวเพราะว่าวันหนึ่งเราให้ limit โควต้าแค่บริษัทเราไม่เกิน12คนเพราะทั้งหมดที่มาร่วมเนี่ยมันคราวนี้85บริษัท
อืม ค่ะ
แต่ตำแหน่งงาน หมายอัตราว่าจ้างงานปีนี้มีสูงถึง
ค่ะ
6,200 กว่าตำแหน่ง
ตำแหน่งอืม
กว่าอัตรานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นตำแหน่งงานระดับ เขาเรียก white collar
ค่ะ
คือ
ไม่ได้เป็นผู้ใช้แรงงาน
ไม่ใช่เป็นผู้ใช้แรงงานส่วนใหญ่เป็นงานออฟฟิศ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเรื่องเรียงพิมพ์ก็มีเป็นแต่ระดับผู้จัดการผู้ช่วยในระดับ
อืม
เรียกว่าใช้ได้ทีเดียว แล้วก็บริษัทที่มาร่วมก็ส่วนใหญ่เป็น
อืม
มีชื่อ
ค่ะ
ใหญ่ๆทั้งนั้นนะฮะแล้วก็เป็นที่เชื่อถือได้เราร่วมกับทาง
ค่ะ
กระทรวงแรงงาน
ค่ะ
สำนักวิภาวดีหนึ่งทางนู้นก็มีการ สกรีนทางนู้นก็มีข้อมูลเช็คสอบประวัติมีการ ตรวจสอบทุกอย่างละเอียด
ค่ะ
แล้วบริษัทที่มาร่วมเนี่ยจริงๆแล้วคือ
อืม
เขาก็ได้ประโยชน์เยอะเพราะว่า ไม่ต้องเสียเงินเลย
อืม
มีแต่ฝ่ายบุคคลมานั่งแล้วก็เครื่องคอมเรา จัดให้หมด
ก็มีพร้อม
มีพร้อมทุกอย่างก็
อืมค่ะ
คนที่มาสมัครก็เพียงแค่ มา เอาเอกสารมาชุดเดียว
ค่ะ
มาถึงเรามีเจ้าหน้าที่สกรีนให้ทุกอย่างจัดสแกนรูปสแกนเอกสารทุกอย่างเข้านะซึ่งก็มีทรานสคริปต์มีเรซูเม่ประวัติตัวเองแล้วก็ ใบสมัคร
อืม
ซึ่งเราจะสแกนเข้าไปในระบบแล้วก็จะมี password เหมือนทุกปี
เหมือนทุกปี
เอาแค่ password เดินเข้าไปที่ บูธของบริษัทที่เราอยากจะสมัคร
ค่ะ
เขาก็ บริษัทเขาก็คีย์รหัส password เข้าไปพอคีย์ปั๊บทุกอย่างเกี่ยวกับตัวคุณก็จะโชว์อยู่ใน ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ตรงหน้าเขาแล้วเขาก็พร้อมที่จะสัมภาษณ์เบื้องต้นกับเรา
อืม อ๋อค่ะ
คือบางคนอาจจะสัมภาษณ์แล้ว ตกลงว่าจ้างกันเลยก็มีนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็
อย่างนี้หมายความว่าเราเอาหลักฐานที่เตรียมไปเนี่ยไปยื่นให้เจ้าหน้าที่เพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นเอง
ครับ ครับ ชุดเดียว
แล้วก็พอได้รหัส password ปุ๊บ สนใจที่จะทำงานตำแหน่งใดที่บริษัทใดก็เดินตรงไปที่บูธของบริษัทนั้น
ใช่ ก็เดินตรงไปที่บูธฮะ
เพื่อที่จะแสดงความจำนงว่าอาล่ะสนใจอยากจะสมัครงานของบริษัทนี้
ฮะ
แล้วถ้าเกิด
แต่ไม่ใช่เพียงเหมือนกับการสมัครงานทั่วไป
ค่ะ
เพียงแค่ไปทิ้งเอาไว้แล้วกลับบ้านแต่นี่
ค่ะ
ไฟคือได้สัมภาษณ์นะ
พูดคุยด้วย
ได้คุยตรงนั้นเลยนะ
อืม
แล้วก็ถ้าเขาสนใจเขาอาจจะนัดสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งหรือบางคนก็รับเลย
ค่ะ อืม
อย่างตอนเมื่อครั้งก่อนนู้นเราจัดงาน Japanese e-job
ค่ะ
นั่นเขาได้งานทันทีเลยแล้ว ตำแหน่งที่ได้ก็เป็นตำแหน่งที่ดีซึ่งบริษัทญี่ปุ่นบางอันเขาหามานานแล้วแต่เขา ก็รับในวันนั้นเลย
อืม
ได้เงินเดือนสตาร์ทที่
ค่ะ
50,000 กว่าบาท
อืม ก็ถือว่ายอดเยี่ยม
ก็ถือว่า ใช้ได้
ใช้ได้เป็นโอกาสที่ดี
ฮะ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยเรามีการเก็บสถิติไว้ไหมคะว่าอย่างงาน e-job ครั้งก่อนเนี่ย
ครับ
มีคนที่ไปสมัครผ่านทาง e-job แบบนี้แล้วก็ได้งานเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
งาน e-job จะไม่เหมือนกับงานนัดพบแรงงานทั่วไป
ค่ะ
ซึ่ง ลักษณะตำแหน่งงานเนี่ยจะดีกว่าแล้วก็ จากสถิติแล้วเนี่ย นัดพบแรงงานทั่วไปเนี่ยมีตำแหน่งแล้วก็บรรจุได้เนี่ยอยู่ประมาณ 10% แต่งาน
ค่ะ
e-job นี่จะได้ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์คราวที่แล้วจะได้ สถิติออกมาประมาณ 25% ซึ่งก็ถือว่าสูงถ้าคราวนี้เนี่ย
อื ม ค่ะ
ใน 6,000 อัตรา
ค่ะ
25% คูณ 6,000 ก็ไม่น้อย นะก็อยากให้มี มากกว่านี้คือถ้าเปอร์เซ็นต์ใน
ค่ะ
6,000 แล้วเราได้สัก 6,000 เลยเนี่ย
อืม
มันก็เท่ากับว่ามีคน ได้งานมีงานทำมี รายได้
ค่ะ
เสริมกับตัวเองแล้วก็ไปเสริมกับทางครอบครัวก็ เศรษฐกิจโดยรวมก็มีการใช้จ่าย <laughs> ใช่ไหม
อื มค่ะค่ะทีนี้ขออนุญาตย้อนกลับไปที่บอกว่าไฮไลท์ของงานนี่นะคะที่จะมีมุม
ครับ
Presentation ของคนที่จะไปสมัครงาน
ครับ
ใครที่อยากจะเข้าไป present ตัวเองเนี่ยจะต้อง ได้ทำได้ทุกคนไหมคะหรือว่าจะต้องไปยื่นความจำนงยังไงก่อน
อ๋อทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลที่อยู่ในแต่ละบูธของแต่ละบริษัทเนี่ยเขาจะสกรีนเขาจะดูกันว่าถ้าเอ๊ะคนนี้เขาอยาก
ค่ะ
จะให้เจ้านายเขาดูด้วยนะเขาก็จะ
ค่ะ
คุณช่วยเอาบัตรนี้ไปที่มุมนั้นแล้วก็ present ตัวเองหน่อยหนึ่งเขาก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้แล้วก็สามารถนำไปเสนอต่อระดับบริหารที่ดูต่อไป
อื ม ค่ะ อืมค่ะเอาละค่ะหลายๆนะคะก็สามารถตอนนี้นะคะก็ยังพอที่จะมีเวลาเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนตัวของตัวเองนะคะเพื่อที่จะเป็นนำเป็นเอกสารไปสมัครในวันนั้นนะคะ